หนึ่งนาทีกับกปถ
สาเหตุที่ทำให้แบตเตอรี่รถยนต์เสื่อมนั้นเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ ทั้งจากการเสื่อมสภาพตามอายุของตัวแบตเตอรี่เอง การใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าในรถยนต์ที่กินไฟมากๆ เช่น อุปกรณ์เครื่องเสียงรถยนต์ โทรทัศน์ภายในรถยนต์ แอร์ เป็นต้น ส่วนการชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ในรถนั้น ไม่ส่งผลให้แบตเตอรี่รถเราเสื่อมได้ เพราะโทรศัพท์ใช้กำลังไฟไม่สูงมากในการชาร์จ จึงไม่ส่งผลต่อการทำให้แบตเตอรี่รถเสื่อม แต่เพื่อความปลอดภัย หากมีความจำเป็นต้องชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ ให้ใช้สายชาร์จที่ได้มาตรฐาน เพื่อให้การจ่ายไฟที่ดีขึ้น ไม่ควรใช้อุปกรณ์ต่อพ่วงหลายๆหัว ควรสตาร์ทเครื่องก่อน แล้วค่อยเสียบชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ อย่าเสียบสายชาร์จทิ้งไว้ เพราะกระแสไฟฟ้าตอนสตาร์ทเครื่องจะกระชากขึ้นลง อาจทำให้แบตเตอรี่โทรศัพท์เสียหายได้ หากเป็นไปได้แนะนำให้ใช้ power bank ที่ได้มาตรฐาน ดีกว่าการต่อชาร์จจากรถยนต์โดยตรง เพราะมีความปลอดภัยกว่า และไม่ทำให้แบตเตอรี่โทรศัพท์ของเราเสื่อมอีกด้วย แต่ข้อควรระวังคือ ห้ามชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์กับ power bank ทิ้งไว้ในรถขณะตากแดด เพราะอาจทำให้เกิดระเบิดได้ค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม